สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับ ยามแรงพี่น้องมาบุกค่ายดอนบมครับเพิ่นพามาเบิ่งนกช่ำตัวที่ผมบอกถึงเมื่อเช้านี่แหละ อันนี้คือบอนของโดพี่น้องนี่นี่ เอาที่นกเป็นต้อนะครับ เจ้าปีแก้วเจ้าล้อหลายตัวครับแล้วก็เจ้าหนางำเจ้าทับหนาที่ผมฝึกอยู่ตอนนี้แหละเป็นนกจากนี้นะครับพี่น้อง คือบอเก่งนะครับบอที่ผมยอมรับ กำลังความมาหาพ่อใหญ่แล้วครับนี่ผมเคยมาเอานกอยู่ทีหนึ่งอยู่ จะโดนเติบแล้วครับ เพิ่นฝึกไปสามสี่หมื่นสามสี่เทียแล้วว่าซั่นวะเขาบ่เนี่ยแล้ว พุ่นครับนกหอยสลายอยู่พุ่นพี่น้อง
โอ้ยมันดินคักแต่ว่ามันมีขาหัวมันตื่นคนแปลกหน้ามันอยู่มันดินบ่
พ่อใหญ่สวัสดีครับ
เออมันดีมันดีละ
ครับ เนี่ยผู้พอเลี้ยง นี่ปลาหลายบ่พ่อใหญ่
โอ้ยหลายโพด
อืม
มันยังบ่มีปัญญาเอามัน
<laughs>
มีเงี้ยใส่ไปสิ
อืม
ใส่เงี้ยขี้เดียนบ่บ่ลงบ่นั่นบ่ครับไอ้มีแถวนี้มีคนขายหวกบ่
บ่ฮู้จักบ่
ผมสิไปใส่เบ็ดหวกเลยนี่เงี้ยหวกไหม
จุลพรเพิ่นมาแต่ไสน้อ
ตะกี้ตะกี้ปีกแก้วได้ได้ได้ใส่ครับตะกี้
ได้ยินหมู่มันต้นนั้นเด้หัวดอนก็จะตัดออกแล้วต้นนั้น
อืม
นั่นนั่นดอนนั่นนี่ดอนเทิงนั่นน่ะ
ครับ
ที่ของกอไผ่นั่นมันกอไผ่นั่นแหละมันมีต้นขนุนอยู่นั่นก็จะ
นี่ดิ
โอ้ยเขา
ตัดออก
อืม
ตัดเขาทานหมดแล้วล่ะ
ครับแถวนี้แหละพี่น้อง
นี่ก็ยินนกหลาย
บักล้อบัก
ส่วนมากส่วนมากจะอยู่นี่แหละเออแม่นนกเอง
เอ่อบักบักล้อบักปีกแก้วติ
แม่นอยู่นี่แหละ
บักบักดอนบักอันบักดอนบม
แม่น
หลายตัวนะครับนี่แหละพี่น้อง ติดซี่ครับติดซี่บรรยากาศดี เป็นหม่องสังสรรค์ของทีมงานเมืองเก่าเลยครับนี่
ตัวกับขันตัวเปียงก็ขัน
นี่ครับ
อ๋อคือกันเลยแท้
ยินเสียงนก
ยกแม่มันเดี๋ยว
ตัวนกไม้นั่นน่ะ
เออแต่ว่า
ยินเสียงนกขันที่ทางพุ่นพี่น้อง
เนี่ยมันนอนมันขันก็พ่อพ่ออยู่อ้าว
เพิ่นมาต่อนกเพิ่นก็มาใส่นี่แล้วครับตะกี้อะไรแท่งสาวกันน้ำมูนี่ล่ะ เสียงเฮลิคอปเตอร์ใหญ่
แม่น
อืม
ของไอ้จุลพรนี่มาสองสามคัน
โอ้
เมื่อเมื่อเราไปที่ก็ไปก็มาอยู่นี่ เราไปจังหวัดจันทบุรีเราก็มาลงขอนแก่นนะ
ครับ
เรามาพักอยู่นี่ อ๋อ
เสียง
โอ้
ฮ้อพี่น้อง
สี่ขั้นของตัวสี่ลำหมดเลยมันไป
ฝนบินตบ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 อยู่พุ่นครับ
อยู่ละครเหรอ
โอ้เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เสด็จ
แม่น
เสด็จขอนแก่น
เพิ่นไปสุรินทร์เพิ่นไปไสนี่ล่ะมื้อนี้
อืมออกข่าวพระราชสำนักตัวแรกนี่ ใส่เอานกลงมือเบิ่งนะครับ
ไปเพิ่นพักอยู่เขตอุบลรัตน์
อืมไปพักไปพักเขื่อนอุบลรัตน์ดินี่นะพ่อใหญ่ผู้เลี้ยงนก
แม่นเพิ่นไปสุรินทร์ก็เขาเข้าอยู่
มันมันขันดีป่ะพ่อใหญ่นกครับ
หมดเมี่ยง
เหมือนเมืองดิผมเป็นได้ในคลิปล่ะคนนั่งกินเขาอยู่นี่มันขันน่ะ
โอ้ย
มันหนาเตี้ยมันว่าว้ายเป็นตาแอบข้างนกตัวนี้ว่าซั่น
มันของเขาเศร้า มันของเขาเศร้าขันมึงหันตัวนี้
ครับนี่ถือมาแล้ว
มึงจังนั้นก็จนจะขัน
เอาตั้งพี่ใหญ่นี่
ใส่แรกใส่ไปต้นขาคนนั้นอยู่นี่ขันเสยเดียวอ่ะ
อืม
ใส่ไปมันก็
เอาไปเรียนอยู่สมุทรปราการ สีโพดตัว
แล้วปีนี้มันได้ตอนไหนว่ามันเป็นไม้ๆอยู่
มันนั่นแข้งหางมันดีดีตัวหางมันบ่เคยคุ้มบ่เชื่อเด้
อืมโอ้ บักพันตัวนี้
เดี๋ยวสิมันบักพันนั่นล่ะทั้งเสียงมันแล้ว
แม่นคัก บักที่ว่ามันหลุดออกนะ
อืม เสียงมันกับมันคู่มันเหียกว่ามันนั่นล่ะไม่ลงมาขันมันคู่มันจังซี่ไหม
ครับ แม่น
สู่สู่นกที่ดีเด้
โว้ยนี่แหละบักพันตัวนี้ โว้ยนกกินดินสิมันได้เรียนโดนนะ
พันหมื่นก็เอาเลย
ครับแม่นคักไอ้
ขันเสียงมันม่วนเด้
บักพันไอ้ตัวใดอยู่นี่บ่เห็นติ
บักพันอยู่ทางราชภัฏ
เออ
บักล่าสุดที่ลงคลิปไปราชภัฏได้ลงดินกันบางอันมันคือคู่สันว่า
โอ้
ครับมันมันจดคู่ไว้
ถ้ากว่าพอได้จดมันจังเสียแต่คู่เปียวนี่สุดอาจารย์กับเห็นนกนี่เหียกเอานกวินอยู่พุ่นใส่ไว้ต้นขามในในนี่
อืม ครับ เดี๋ยวพี่น้องนกจะไปฝึก
มันคือนกดีหรือบ่นกวินประกาศนี่เหียกเอาเสย
โอ้คือดินใส่กันตัวเนาะกับบักกันกับบักทับหลายเฮียนเนาะบักนางงำเนาะ
นกไว้
<laughs> มันก็ดินสาสาดดินก็ได้
มันตื่นก็แปลกหนาสิดอก
อืม
แม่น
อยู่กับพ่อใหญ่มันก็บ่ดินเด้
อืม
บ่ได้เห็นดอก
ครับเอา
มันขันดู
เดี๋ยวเบิ่งแถกๆกันเด้อ
กับมันแชกแล้วมันมู
หลายเอา
พี่น้องเด้อ
แล้วนี่
แม่น
ได้เอาก้อนขี้หินดึกไว้พุ่นเด้
ตอนขันเดียวพี่
เอ้ยอยากไล่มัน
ไม่จากไรมัน
อืม
ขันแมงหมดมือละมื้อนี้ก็ได้
ขันแล้วว่า ใจให้เราใจให้นกปลามาขัน
อืม
ให้
อยู่น้ำมันนี่มาขันอยู่นี่ต้นขามต้นข้างหน้านี่
ใครแม่นต่อพะเนียดปีนสมัยก่อนนี่ลอยของตกกงใหม่ตัวนี้
มันก็บ่ขันจังซั่น
มันท่านเด็กมันท่านเด็กเก่าปานนั้นแต่มันเก่าแล้วกันมันเล่นเก่าอยู่คำถอยยังว่าเรียกไปมาแท้นกเก่งๆไว้คนว่างเหมือนว่าว่าเส้นบีดมาอยู่ได้โอ้ยเอาไปมาแต่เก่งๆคนว่า
อืม ครับ อืม ผนบอกยันผนบอกยันผมซื้อ <laughs> ครับ
เออเสียไปมาแต่นกเก่งๆว่าซั่นเพิ่นเห็นต่ออยู่นี่ล่ะสอง
อืม
นี่แม่แท้ขึ้นกบสาวนี่เพิ่นเนี่ยกบสาวไว้นี่เลย
ครับ
วันนั้นออกมาลองถูกคน
เอาอยู่มีอีกตัวครับนก
นี่ตัวได้ไหมตัวนั้นล่ะเมื่อนั้นนกเบียนแล้วว่าคันแล้ววะนะ
อืม
คันมันเสียงหน่อย
เช็คตัวอยู่ไหน
ตัวเดียว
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 ตุ่มเก่าก็เอาเขาจะไปเมื่อเราตัวนกอยู่นี่หลายไปใช้มันบุ
อืม
คนยังคิดเอาไปเฮ็ดขายหมดแล้ว
อยู่น้องพยกิจกับขันเราดีนกมูเฉลยเพิ่นใด
ขันแล้วเหียกใส่
โอ้ปากมันบางๆมันเป็นตะขันไว้ดอกไอ้
ขัน
มันบักพันบ่วะ แม่น
แมนมันมันนี่ล่ะ
ตัวอัน มึงสิขะ
บ่พันก็บ่ใหญ่ปานใดเด้
แม่นขายมันนับแล้วมันก็อายุกงมันแปสองปีเลยเด็กพันน่ะตั้งแต่ผมเปียวพะเนียดหลังแกนขามหลังนี่ไหม
สองปีมันหลุดไปแล้วมันบ่ได้อยู่นำคนนี่แล้วไปอยู่ป่าจะได้ลูกได้เมียเนาะมันมันอยู่นี่ถ้าลูกเมียมันบินลงมากินอยู่น้ำไก่อยู่นี่
แม่น อืม อืม
ดูดอกอย่างนี้กับบ่นี่อย่างนี้เด้ก็มากินอยู่นี่ละ
ครับ
ผมมาท่านได้พ่ออาทิตย์ว่าต่อได้มันขันเนาะเปเนาะ
อืม
ขันคู่เลยเด้
โอ้ยแม่นแล้วนกมันเก่าแล้วเนาะนกมันแก่มันมันแก่ในกรงแล้วไหม
คุณนกคู่อยู่บนว่า
อืม
คุณนกป่าคู่อยู่ทางคุณ
ครับ โอ้เสียหลังก็ดีตัวนี้
นกหลายอยู่เลยกำลังหาว
เอาไปอยู่น้ำพอดูหลวกลาไปสมุทรปราการได้มันมันเฮา
จักมาจะใส่
พ่นพี่น้องนกกำลังเหียกใส่กันที่ผู้นายพ่นขามเห็นว่านั่น
แม่น
โอ้ยโอ้นกพะเนียไปแท่งไว้นั่นน่ะ
นี่พ่นเห็นเขาดีมันนกเขานกก็จะมืดมือนกก็จะบ่เอาจักแค่นกไม่แอบอยู่พ่นโกนี่ก็ได้
อืมพ่นนี่ดิ
นี่แหละพ่นมัน
เออพ่นมันพ่นมันนี่ดิ
พ่นหากิน
ตัวได้กับพานนี่มัดบักลูกลาบักได้กระซัง
ย่ำใดก็ย่ำนั้นพ่นนี่ แม่นเอามาเอายิงได้รถว่าจะใส่อยู่พ่นนี่
อืมบักลูกลาบักดาวลุงตะกี้
ถ้าเสาเหรียญนกดินแล้วก็เลยบ่ค่อยได้มาใส่
เศร้าเศร้า
ครับ
เศร้าดินเศร้าดิน
เนี่ยเอาเอานกจริงพี่น้องนะครับยอมรับผมยอมรับเลยนะครับสามสี่ตัวเอาไปว่าผิดจักตัว
เศร้า
ถ้าขนาดนกเฉลยเอาไปก็ยังก็ยังได้แอบเนาะ อ๋อเราเสียหัวหน้าใครมันไล่ใส่กรง ว่าท่านได้บอกราคานี่นี่ไล่ใส่ก็เลยยันบ่ให้ <laughs> ยันไฟเงี้ยเพิ่นบ่ให้ วาดมาหาหอนหมอวันนี้บ่ให้กับพวกเนาะไม่
โอ้
โทรศัพท์มาหาซุมื้อไหม
มันก็คุ้นดีอยู่เด้ล่ะมันก็บ่ถึงกับแคะดอกมันบ่แคะดอก
อืม
มันตื่นคนที่หรอก
อืม ไปไปบักลาไปคุ้นไปไปไป
ไอ้ไปคำไปคุณ
ไปบักมึงไป
แล้วสิไปแอบเบิ่งมือนี่มันขันบ่มือ
บ่ได้ยินเสียงมึงละเนาะบาดนี้
บ่แน่แล้ว
อืม
มีเสียงเลยล่ะบาดนี้
ไอ้เอารถก้อนในที่บ้านให้ผมก็ประตูนี่ พาเข้ามาผ้าเปิดขึ้นขึ้นน้ำปลาเข้ามาเรียบร้อยดิ
แม่นอยู่
ไปเลยเด้
ซ้ำกันกับ ปล่อยมันตัวเนาะ
อืมซื้อไปปล่อยแล้ว
คงเพิ่นเฮ็ดงามอยู่เลยเนาะ เมื่อทักหัวงามวันนี้ไหมแล้วมันตีนำ
ครับตอนนี้เรากำลังเห็นผมใบหนึ่งอยู่แล้วว่าแต่ว่า
ตัวตัวมันน้องบอลก็งามอยู่ตัวมันแห่ง
เพิ่นว่าเพิ่นปวดแขนครับบ่มีเวลาเฮ็ดปานใดนะพอพยาบาลคนทำซื้อผมหลายอยู่ผมบ่ขายดอกครับมันเนาะตะกี้ขายไปหลายอยู่เนาะ
เนี่ยตัวเนี้ยมันเนี่ยมันอ่อนตัวนี้
วันนี้เสียดายไหมครับ ไปหาซื้อใส่กับบ่บ่คือเราเฮ็ดนะครับ
เอามันจะฟังเสียงมันตัวโง่มันเด้
เอา ไปคำไปคุณนะบักหลาเด้อ ว่าท่านมีซื้อตรงนี้ ตั้งซื้อบักลำซี่แล้วกัน
เพชรลำชีไปดิ
อืมเพชรลำซี่ครับซื้อคือหมอลำนี่
โอ้มันก็อยู่ได้เป็นปีแล้วเนาะ
เพชรลำชี
อืมเพชรลำซี่เอาจังนี้จังว่ากันครับพี่น้องครับ
เพชรลำชีหมอลำสิง
ผมก็ต่อได้บ่มันสิ
โอ้ยบ่ตั้งคือไปหำดอกหมอลำซิง
เจ็ดเดือนบ่ฮู้เป
โอ้ตัวขันนี่เสียงดังเสียงหน่อยๆเสียงดังดี
ครับ
บักนี่เสียงดังเสียงใช่ได้
เอาจังไดจังว่ากันนะพี่น้องเด้อครับกำแล้ว
ของแต่ท่านซื้อน้ำแต่ท่านไม่อีก
ครับกลับมาหาหัวหน้าค่ายเพิ่นแล้วครับ
บักเลี้ยว มันมีใบอยู่นี่ที่ตัวมันเอาเพียงก็
ตอนนี้เมืองเก่านั่นเองเนาะ เมืองเก่า บักบักเมืองเก่าบักขามแก่นตัวนี้
มาคำจันเหรอ
เออบักขามแก่นนี่เนี่ยนกตัวนี้
มันอยู่เรื่องสิเริ่มตอนนกแล้วล่ะ
จากอาจารย์เอที่พี่ท่องตัวนี้
เรื่องสิเรียนดีแล้วเรื่องเรียนดี
ขามแก่น อันนี้ลูกแค่นเม็ด เอาได้เฉลยเมื่อวานตัวใดสันไหน
ไม่ใช่เลยว่าไง
ที่ไอ้ส่งคลิปให้ผมเนี่ย
ตัวนี้แหละ
กับบักขามแก่นบักกันขามแก่นนี่ดิ อันนี้ลูกแค่นเม็ดครับ สองกุกเต็ม
นี่เป็นนกสองกลุ่มก็ว่าอยู่ก็ยังกลุ่มเดียวยังงงอยู่
ครับ ไม่แต่นกสายดินพี่น้องสายดินลายครับอยู่นี่
ดินมา
อันนี้ไข่จะเลี้ยวตัวนี้
แม่น
อ๋อ
ลูกนกเขามันแอบ
ท่าพระท่าพระ เสียงงี้ ว่าผมบ่ท่านกล้าไปเลี้ยงหรอกอยู่หอพักผมยันเขาอยากไรปะ จิดา
นี่คันมันเลยนี่ก็ได้
อันนี้ยังสนาย
ตัวนี้นกริ้วพญาบ่มันละริ้วตันนั่นละแม่นมันขันมันริ้วตลอดแต่ เป็นนกนกปลานกปลา
ลูกลูกผสม ฮะ
นกปลา
เอาลงมาเบิ่งเนี่ยเอาลงมาเบิ่งเนี่ย
ว่าสิไปหน้าพ่อใหญ่ล่ะที่ว่าไปเป็นหมู่กับตัวนั้นล่ะตัวนี้เป็นริ้วเสียงหน่อย
อืม เดียวเดียวตันบ่อย
เรื่องตันว่าแต่เราต้องต่อมันว่าเราพักว่ามันขันริ้วแล้ววันนี้มันลงมาข้าวเดี๋ยวมันก็ไม่เหยียบมันก็มาติดขึ้นเลยวันนี้เอามาเลี้ยงมันก็ขันริ้วอยู่แต่ว่าท่านขันโดดนะมันสิตันบ่ตันยังโมเราก็ว่ามันขันอยู่ปลากันริ้วล่ะแต่มันสิตันบ่ตันบ่รู้
อืม โอ้ตัดหางตัดปีกตัวนี้
ตัดออกก็ซื้อนี่หรอมันสิหักนะ
โอ้หัวอยู่หมด
มันดีนี่ก็จะตื่นมายามเช้าก็จะเปิดไฟอยู่มันยางแบบนี้มันได้ตื่นเดี๋ยวไปทั้งนั้นเลยน้ำพญาอยู่มันสิเศร้าดินนะ
ครับอืมนกปลา
ปลาตัวนี้
เสียงเสียงเสียงเฮียกันบ่บอกกันบักเลี้ยวกรุงเทพบักเลี้ยวสมุทรปราการ
แม่นบางอยู่หลังบ้านอยู่สมุทรปราการ
อืม ครับเดี๋ยวถ่ายคลิปพี่น้องจะได้ฟังเสียงมัน เจ้าเหลียวสมุทรปราการนะครับเชลเล่เจ้ามิตรภาพ นี่ครับคันนี่แหละมีแต่ลูกผสมกันตัวนี้ปลาลอยบ่คอยเรือแล้ว
สมมันก็ผสม
ตัวนี้ยังใส่ไหนเนี่ยกงนี่
ตัวนี้ก็ริ้วป้าเดี๋ยวบอกก็บอกว่าเพชรดำริ้วหอย
เตมันมันมัน
ป้าเดี๋ยวก็บอกเพชรดำบ่ค่อยขันตัวยุป้านี่ขันขนาดคู่เก่ง
มันมัน อืมแต่อยู่บ้านบ่ค่อยขัน
เนี่ยบ่ค่อยขันตาสิเป็นต่อยหรอกมันบางทีมันก็ขันมันได้ขันโดน
เอาตัวบางนิ้วนี่บ่ที่ว่าหนาขึ้นนกแม่
เออนี่แหละบางริ้วตัวนี้แหละบ่ค่อยขันเลยแต่บ่เป็นนกแม่หรอกว่ามันเขามาต้องต่อมันจกนกตัวคนเดียวนี่
อืม อืม
นอนเบิ่งมันอยู่นี่
ให้อย่าไปนี่
บ่
มันมันสามปีหรือว่าอายุกง
บ่นกตัวนี้บ่เป็นตัวหัวก็ได้เด้นี่
บ่
กลัวมันเจ็ดพิจิกาเขาเลี้ยง ตัวนี้
อืมบ่มันมีตัวหนึงเป็นริ้วตะกี้ว่าหนาขึ้นนกแม่ว่าบ่ค่อยขันแม่ตัวใดซั่นอะไรตีเขาออกพุ่นนี่
ก็ยังเอาให้ไปแล้วเด้บักริ้วที่ว่าบ่ค่อยขันน่ะบักริ้วตัวนั้นน่ะ เอาไปแล้วเด้เอาไปแอบ เอาให้ไปแล้วเด้เจ้าจะใส่บ่จำได้บ่
โอ้ยจำบ่ได้หรอกหลายตัวเนาะ <laughs> เออแม่นแม่นอยู่ไสบ่บัดนี้
บักริ้วน่ะไปแล้วมันบ่เป็นเก้า อยู่ป่ากะเจ๊งอ่ะบ่เป็นเก้า
อืมอืมแต่ว่าอยู่ป่าอะไรเขาไล่ตีเขาไหม
อืมอันนี้นกเทคโน
อืมอันนี้นกขอนแก่นนกเลี้ยงเมืองขอนแก่นพี่น้องนี่
ยังอยู่ในเมือง
นกในเมืองขอนแก่นโอ้ไล่ปีกไหมครับเอารอลุ้นครบปีครบเดือนหมดแล้วครับผม จะได้สิ
อยู่หน้าหมดละตัวนี้
ครับจะได้จังหวะกันครับผม
มือเอาไว้หน้าตรงหน้าหมดละ
รบกวนหัวหน้าใครเป็นสำนีละคำแล้ว ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิแอบไปเบิ่งครับพี่น้องเจ้าลำชีนะครับได้ซื้อไหมเลย ไปคู่กับทับหนาที่จะไปสมุทรปราการน้ำจะได้เดินทางไปแล้วพี่น้องเอ้ยอย่างงี้ซึมหานี่ นะครับ เจ้าขามแก่นครับ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีสวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ